ขุนน้ำนางนอน
Hello everyone,
ทำไมแต่ละวันทำแบบนี้
welcome to my channel
ไม่
Thai-Wales หลานย่า Take a look.
ไม่
ขุนน้ำนางนอนสระมรกตนะคะ
ล้างมือนะคะ ล้างมือ ทำอะไรคะ ล้างมือใช่ไหมคะ โอ้ไม่ใช่สงกรานต์นะ
สงกรานต์ ไปเลยแต่ละวันเป็น
อ้าว ผิด ปากไม่ได้ทาลิปสติก มีต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ว่านว่านว่าน นี่มีแม่ชีด้วย โอ้แม่ชี สระน้ำมรกต สระน้ำมรกต เขียว เขียวมรกต กันกระโดดลงก่อนนะแม่ตาม เดี๋ยวก็ไปขึ้นสะพานกัน
สะพานอะไรอะ
สะพาน
มันสิ้นสุดแค่เนี่ยตรงนี้เองแม่แล้วถ่ายรูปบนสะพานได้ไหม
ล่ะ ได้ได้ได้
แต่ว่า ต้องหันหน้าไปทางไปทางโน้นจะได้เห็นสระ
ใต้สะพานขึ้นสะพาน คาน
หนูว่าไม่กล้าจับมือถือที่มันแคบ ไม่รู้ป้าตอนหนูไปเข้าค่ายตอนม
มาเร็ว
นึกถึงเอ่ออุดรธานีใช่ป่ะคำนาคำนาชะโนดเลย
เป็นป่าธรรมชาตินะคะ สวยงามมากเลย เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าพุ ปูดอกข้อแดง เดินไปตรงนี้หน่อยไหมลูก
ถ่ายป้ายถ่ายปุ้งป้ายอะไร
ศึกษาธรรมชาติ สวยงาม Beautiful. I hope you enjoy video. Thank you for your watching. Thank you for your subscribe. See you next video in Chiang Rai. Bye. ยอดหน่อยไปเดี๋ยวหน่อย
นั่งถ่ายรูปได้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ